ที่เคารพครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบชิลๆแบบบ้านๆนะครับ ว่าจะบรรยากาศดีแล้วก็น่ารักขนาดไหนนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ถามคุณพี่แม่ค้านะครับ
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่โนนหอมค่ะ
จุดเช็คอินครับ อ๋อ เช็คพอยต์
ร้านเจ๊เตี้ย ส้มตำเจวัด บ้านโนนหอมค่ะ
ครับ แล้วคนไหนครับเจ๊เตี้ย
นี่ค่ะ
อ๋อ เจ๊เตี้ยนะครับ ตอนนี้อยู่กับใครครับตอนนี้
อ๋อ น้องสาวบังเกิดเกล้าค่ะ
ครับ เจ๊อะไรครับ
เจ๊จ่อย ปิ้งโครงไก่
เจ๊จ่อย
สมุนไพรค่ะ
ปิ้งโครงไก่
สมุนไพร
อ๋อ สมุนไพรด้วย
สมุนไพรค่ะ
บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือว่าขายของด้วย
อ๋อ ฉลองไปด้วย ขายของไปด้วย ลูกค้ามาก็จัดได้ค่ะ
โอ้โห ขายทั้งส้มตำเจ๊วัด
ส้มตำเจวัดค่ะ
แล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังอะทำอะไรกินกันบ้างไง
อ๋อ หมูทะ แล้วก็ อะไรนะ โอ้ย อะไร มาดู มันเยอะ กุ้ง โอ้ย มันเหลือแต่จานแล้วค่ะ
อ๋อ
เออ
แสดงว่าจัดมาหลายชั่วโมงแล้ว
สงสัยเหลือแต่ซากแล้ว หมูตะ เหลือแต่ซากแล้ว
อาหารยอดนิยมครับ แต่ก็จัดก่อนหน้านี้
ค่ะ เหลือแต่ซาก
จัดก่อนหน้านี้ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ค่ะ
โอ้
ไม่อยากเอ่ยละ
เริ่มจะนั่งนิ่งกันแล้วเนี่ย
นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
ลูกหลานนั่งนิ่งกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
นิ่งแล้ว นิ่งแล้วค่ะ นิ่งแล้ว
หนูไปไหนครับเนี่ย
มาซื้อของค่ะ
เหรอ โอ้ มาซื้อของด้วย จริงๆด้วย ฉลองปีใหม่ไปด้วย ขายของไปนำ
จ้า ไป จะเอาอะไรลูก มา มา มาเลือกเลยลูก มา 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 จะรับอะไรดีลูก จะเอาอะไร เอาขนมหรือเอาอะไร
โอ้ ดีครับ วิถี
เอาขนม
บ้านๆเราครับ นะ ก็มีอาชีพ
ไปกินฉลองปีใหม่
ขายของก็ฉลองปีใหม่ไปด้วยนะครับ ดูครับ เด็กๆก็มาซื้อของกินนะครับผม
เอาเลย เอาไปเลย
โอ้โห
ได้ ได้ยกได้อยู่
อ่ะ พี่ โอ้ย พี่ลูกค้าครับ สั่งตำอะไรครับ
เอาตำป่าครับ
ตำป่า
อุตส่าห์ยกครกลง โอ้โห เก็บขึ้นมา
เอา เพิ่งเลิกงานนะครับ เพิ่งเลิกงาน ครับ เนาะ ก็ฉลองไปด้วย ไอ้ขายไปนำอีหลีเนาะ
แม่น
ครับ แล้วอยากจะถามไอ้คุณพี่แม่ค้าทั้งสองเนี่ย ไอ้ปีนี้บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศปีนี้
จ้ะ
กำลังดีเนาะ
แม่น เลย
มีหนาว
มีหนาว
กำลังดี
แม่นแม่น
ก็แฮปปี้แบบชิลๆเนาะปีนี้เนาะ
แม่นแม่น เขาดาวน์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่แบบชิวๆ บ้านๆเฮา
นะครับ ที่พูดนี่เป็นภาษาผู้ไทยนะครับ นะ เป็นภาษาผู้ไทยสลับ เป็นผู้ไทยด้วย พูดกลางด้วย สลับกันไปนำเนาะ คง
แม่นแม่น
นะ คิดว่าอะไรแฟนๆคงก็ฟังออกกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น ฟังออกอยู่ดอก
ปีใหม่ 67 นี้ก็อยากจะให้คุณพี่ทั้งสองเนี่ยอวยพรให้กับแฟนๆรายการ แล้วก็ทั้งตัวผมด้วยนะครับ
จ้ะ เอานั่นเลยล่ะ
อ่ะ กะเนาะ เพื่อเข้ามาติดตาม
กดไลค์
กดแชร์ หรือยังไงอะไรก็ขอให้มีความสุขเนาะ สุผู้สุคนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะปีนี้ และต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่จน
ไม่เจ็บไม่จน
ครับ
ร่ำรวย
ปีหน้าร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ กว่าเดิม
ครับ
จ้า
ช่วยติดตามด้วยนะคะ พิสูจน์ทราบค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองครับ เดี๋ยวจะไปต่ออีกวง
ค่ะ
นะครับผม ขอบคุณครับ
จ้า
ก็มีการแจกให้ของขวัญกันด้วยนะครับ มีการให้ของขวัญกันด้วย ครับ ปีนี้มาดูนะครับว่าแม่พิสูจน์ทราบกินอะไรครับ
กินลาบ ลาบ
เนี่ย กินหยังเนี่ย
กินลาบ
ลาบงัว
ลาบงัว
เออ อันนี้เด้ นี่ครับ ไก่เคบับครับ ผู้ชมครับ แม่ของพิสูจน์ทราบกินลาบงัวกับไก่เคบับครับ <laughs> โอ้ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้ครับ ก็มาเจออีกวงหนึ่งครับ ก็เป็นบ้านผมเองนะครับ เป็นบ้านแม่ผมเองครับ ที่อยู่นั่นก็เป็นลุงๆ นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ บรรยากาศปีใหม่ สวัสดีปีใหม่เนาะ วันนี้ก็มาอยู่กันพร้อมหน้านะครับ มีเด็กๆ ด้วยนะครับ ครับ เราจะมาถามคุณลุง คุณลุงนักร้องนะครับ
ไปมีใครมาทิ้งฉันไว้
กำลังได้ฟินครับ กำลังได้ฟิน ครับ จะมาถามบรรยากาศคุณลุงนะครับ แหม วันนี้ลูกหลานก็มากันมากมายครับ บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลุง เนี่ยพี่ชายผมเองครับ
ก็โอเคนะครับ ก็โอเค ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าลูกหลานมาเต็มกันเยอะเลย เต็มกันเยอะ
ครับ
วันนี้เขาดาวน์นะครับ ลุงก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ลุงพลนะครับ ลุงเบิ้มนะครับ
ครับ ขออวยพรให้กับทางแฟนๆ รายการหน่อยครับ
แฟนรายการ FC ของ
พิสูจน์ทราบครับ
พิสูจน์ทราบเนี่ยก็ให้มีความสุขในวันปีใหม่แล้วก็ปีเก่านะครับ ทุกคนนะครับ FC นะครับ นี่แหละพี่ชายของ
พิสูจน์ทราบครับ
พิสูจน์ทราบนะครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับ ครับ ได้ข่าวว่ามีพี่น้องมาจาก สปป.ลาวด้วยไหมครับ
มี มี น้องชายผม น้องชายผม พี่อาร์ต พี่อาร์ตเนี่ย
อ๋อ พี่
แขวงอะไรน้อง
พี่อาร์ต
แขวงບໍລິຄຳໄຊครับ
โอ้
พี่อาร์ตนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็มาอยู่บ้านเฮาจักปีละ
4 ปีนี่แหละครับ
นะครับ มาดูครับพี่น้องครับ
4 ปีนี้แหละครับ
พี่น้องจากบอลิคำไซ หน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างจากคนบ้านเฮานะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
เป็นยังไงครับ มาอยู่เมืองไทย
ดีครับ อยู่ได้ครับ
เนาะ
เหมือนบ้านเราแหละเหมือนบ้านผมเลยครับ
เนาะ
เหมือนกัน
วิถี
ภาษามันเดียวกันครับ
วิถีสองฝั่งโขงเนาะ
ครับผม
แล้วบรรยากาศปีนี้เป็นยังไงทางเมืองไทยเนี่ย บรรยากาศปีใหม่
ดีครับ
ดีครับ
ดีครับผม ครับ ครับ อยู่ได้ครับ
เนาะ
อยู่นี่ติดแล้ว
สบายใจ
สบายใจ อยู่ได้ตลอดครับ
ทางหมู่บ้านลุงป้าน้าอาทางนี้ก็น่ารักไหม
น่ารักหมดครับ นี่ ผู้นี้ยิ่งน่ารัก มาทำบ้านเขา เขาทำกับข้าวให้ทุกวันเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
เนาะ
ห่อข้าวหาอะไรให้ทุกวันเลย
ครับ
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 ครับผม ครับ
ก็อยากให้พี่อาร์ตเนี่ย ในโอกาสขึ้นปีใหม่เนี่ย ก็อยากให้อวยพรให้ทางพี่น้องชาว สปป.ลาว อ๋อ แล้วก็ทางไทยเฮานะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทั้งประเทศลาว ประเทศไทยให้มีความสุข ให้มีแข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า
เป็นพี่เป็นน้องคือเก่า อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้
ครับ ฮักแพงกันตลอดไป
มีแต่แนวดีๆ เข้ามาครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณพี่อาร์ตมากครับ ครับผม ครับ
ครับ
มีแบ่งปันความสุขเล็กๆ น้อยๆ ครับผม ให้พี่อาร์ตอยู่
ครับ
พี่น้องสองฝั่งโขงเฮารักกันฮักแพงกันตลอด
ครับ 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 ครับผม
ครับผม ความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ ในขณะที่ลูกบ้านสนุกสนานนะครับ นะ เจ้าหน้าที่ของเราก็อยู่รักษาความปลอดภัยให้นะครับ
ปลอดภัยในหมู่บ้านครับ
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน
ครับ
ใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนปลอดภัย คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินไหลนอง คิดทองทองไหลหลั่งดังวารี โชคลาภวาสนามากมี เกิดกับพี่น้องที่เคารพทุกท่านเด้อ
ครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองท่านด้วยนะครับ ครับ ครับ